อ่าทีนี้เราจะมาคิดค้นเมนูใหม่นะครับในในการ อ่าก่อนที่เรา วัตถุดิบของเราจะอยู่ที่คลังนะครับ จะเป็นคลังตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมี ข้างบนนะครับตอนนี้มีพลังงานอยู่สาม นะครับ พลังงานอยู่สามนะครับ เราก็สามารถเลือกได้อ่าผมจะเอา รสขมก็แล้วกันนะครับรสขม มาสี่อันนะครับแล้วเราก็ผสมกัน นะครับอ่าก็จะเป็น ขมระดับสองนะครับก็จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ผสมเข้าไปอีกนะครับก็จะได้เป็นกาแฟนะครับ อ่าเมื่อได้ตรงนี้นะครับเมื่อเมื่อทำตามกระบวนการของเขานะครับอ่า ก็จะมีให้อยู่ นี่นะครับมีมีหกกระบวนการนะครับ ขั้นที่สามก็จะเป็นกาแฟนะครับขั้นที่สี่ อ่าห้าหกนะครับก็จะมีหกแต่ละรสชาติจะมีอยู่อยู่หกอันนะครับ อ่าพอผสมเสร็จทั้งหกแล้ว เราจะมาได้นี่นะครับ เป็นเบสเครื่องปรุงนะครับ เบสน้ำซุปนะครับ ในส่วนของอาหารก็จะมี ในส่วนของอาหารเดี๋ยวจะ วิธีทำอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวตัวนี้จะเป็นเบสเครื่องปรุงนะครับพอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับพอเราได้เบสเครื่องปรุงแล้วนะครับเราไปที่คิดค้นครับ มาที่คิดค้นเสร็จแล้วเบสน้ำซุปใช่ไหมครับเมื่อกี้ของผมมีวัตถุดิบอยู่อย่างละหนึ่งขวดใช่ไหมครับเราก็กดคิดค้นได้ครับ โปรแกรมก็จะให้ขึ้นมาอ่ารอบนี้ผมได้ หม้อไฟ เครื่องในหมูนะครับตัวนี้แล้วเราก็กดยืนยันได้เลยครับผม แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ